โดมลงซ้อมครับนี่ผ้าแม่นางตองอู มาหาหมู
น้อยคืองามซะน้อย
เพิ่นมารีซ้อมกันอยู่พี่ติ แข่งน้ำครับนี่โอ้ ทุกแผนกก็เร่งเต็มที่ครับทั้งคุณมองของน้ำครับลงซ้อม ต่างๆครับ โอ้ ทีมตลก มันอยู่หมองโรงอาหารอยู่ดิ โอ้ โอ้ถือว่าขี้แตกอีกถึงมือแรงห้องไปเลย คิดอยากเมื่อวานมาคักวะ
สุดยอดเลย
โอ
เผ็ดข้นาด
เฮ็ดทำเฮ็ด
ได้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 คลิปไหมแม่
อันนี้เอาไว้ถ่า
แซ่บเขาอยู่แต่ว่าเผ็ด
อืม
อันนี้เอาใส่นี่นะนะเอา
ปาดกินได้เบิด
เผ็ดแห้งคน พี่เดียนมูสิมาร่วมงานกันไหม
เออ เอารายงานตัวหมู่พวกเพื่อนฝูงอาจารย์
ทั้งสองคนเลยบ่
ผู้น้องเขาเป็นแดนเซอร์
อ๋อติ
อีกผู้หนึ่งอีกกำลังสีบ้ากัน
ได้ยินแต่ซื้อนี่ติตองอูตองอู
อืม
ค่ะนี่แหละตัวเป็นเป็น
ตัวเป็นเป็น ไม่ต้องเปลืองเกียร์สันว่าสันกันจนเป็น
ดอกตองเทศ
ตัวตายเนี่ยจะได้เหยียบเกียร์
อืม เอา
เออสวยตัวเนาะ
ตามสบาย
เอาเส้นนางสักวันบัดนี้มา
อ้าว โซคงทรงโค
มีมุกอะไรมาฝากกันแต่เก่าเล่นจังไดแบบใด
อันนี้ตัวตัวจะเข้าไปได้จะมุ่ง
ทาง ทางนี้ก็มีโค้งนั่นล่ะ
อืม
จะมุ่ง
ก็เลยว่าสิมาเสริมกันบ่สิเป็นแบบใดเล่น
ส่วน ส่วนมากหมูกัน มุกกับมิตรมุกสดนั่นแหล้วเนาะ
เออเอานั่งลง
อืม
มายายมาพี่เขามาพี่
สิไปยังม่วง
พอได้ไปบ่เขาบ่ซื้อฮะ
ไป ไปไปน้ำกันเบิดละตลกถ้าไปซื้อเขาก็เลี้ยงกันไปอยู่ก็ไปกันตัว
เออ
ว่ามันอันนั้นเตรียมตัวเบิดแล้ว
บ่บ่มีรายชื่อกับนางอยู่ซื่อตัว
มันไม่ได้ซื้อ
เออก็ไปตั้งแต่ตลกอาจารย์ก็บ่เป็นหยังดอก
เออ บ่ไปดอกพูดถึงว่าต้องนอนลำท่านปรุงขึ้น
เออ นี่ก็มีแต่ตลกเขาก็ไปเสริมกันไปเพราะได้บารมีตัวเพราะว่าได้ไปน้ำมู
ออกแมวลายอยู่ แมว
ออกบ่ออกก็ไปน้ำกันนั่นละ
เอายางกวนหนาไปที่เขาอย่าง
เออเพราะได้หาได้ซิบได้ปนได้เจ้า
อันนั้นล่ะมันบ่มีซื้อได้นั่นก็เลยบ่
มีบ่มีได้ซื้อกับส่วนของหมอลำเขา
เออเออเออ
อืมอืม
สว่าง
บ่ยากกันโสกับตลกกันยังเดินทาง
ปุกลูกพอแหลมพอแหลมดอกคุณพวงกันบ่สิไปสิไปนอนตลกไม่ซ้อมตัว
เขาออกสี่ทุ่ม เออทีมตลกเขานี่ละนี่ไม่ก็ไปไปเปิดตัวเลย
สิไปกันยังมุ่ง
ถือว่าไปเปิดตัวเลยมั้งนี่
เออเปิดตัวไปยังมุ่งเดินทาง
เล่นสี่ทุ่มหมดออกไปฮอดพุ่นจักสองทุ่ม
โอ้ยมีเวลาเยอะแยะสันมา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 
มาคุยกันเลย
ไม่ได้ใส่ละลูก
มาแต่ทางส้มแพ้
บ้านที่ใส่หลัง
โอ้หมอลำชุมแพ
ส้มแพ้จ้ะ
เอาบ้านยังบ้าน
บ้านหนองไผ่จ้ะ
อ๋อน้องไปทางหมด
น้องไม่น้องไม่
วะ
น้องไผ่ยังไปได้บ้านน้องไม้มันยังแพ้
เลี้ยวมั้ง เลี้ยวมั้งหนาเป็นตะตอดปวดบ่
น้องไม่น้องน้อย
ฮะ
เลี้ยวมั้งหนาเลี้ยวมั้งหนาเป็นตะตอดปวดว่าตลกไหม
โอ้ยกวาง
เพียงไหนนางอยู่เพียงไหน
โอ้เรื่องผิดนี่
ทำไม
เจ้
ว่าต้องห่วง
กับฟาเฟียดกันเนาะ
คุณ มั้งหนาเพิ่นเพียงไหน
เจ้
บ้านน้องไผ่สุกองบ่
น้ำนกตัว
อันอยู่บ้านหนองไผ่บ้านหยัง
แม่งแม่งตัวสูตรเนี่ย
จักแล้วจักแล้วเขาก็
น้อง
น่ะเพิ่นไปเฮ็ดอิหยังมาถามเนี่ย
เออตดป๋องใส่นี่ก้วนหอมอยู่เลย
น้องไผ่แมนน้องน้องกันนั่นแหละก็มาสกอง
ถามเพิ่นเนี่ยไปเฮ็ดอิหยังมาว่าสินะ
น้องไผ่สุกรเนี่ยประมาณพี่น้องกันประเด็น
แม่แน่เราเพื่อนนี่
จ้า หมูยืนรอดนั่นแหละ
น้องไผ่กับบ้านน้องไม้
รู้จักกันโดนแล้ว
น้องไม่แล้วก็นึง
รู้จักกันเพิ่นมาอ่ะเอาเรื่องมากัน
คือบ่ยินมาเตีย
ฮะลืมคิดพ่อโชว์ฟัง
คือบ่ยินเบาถึงเตีย
เอาว่าท่านได้เหยียบเกียร์
ลืมไหม
เหยียบเกียร์แล้วมันปิดแล้วเขาได้มา
ลืมคิดพ่อ
ระวังที่เขาหันระวัง
แต่ก็กีบอันนั้นคั่วเกตไว้แล้วก็นอนไว้เหยียบเกียร์แล้วมันเป็นก็เลยได้มาแบบ
เสียถังไว้
โอ้ลังเทียกับแมงมีเข้าไปยัน เออ
ยันไปสิ
ไปยันใส่
ระวังที่เขาหันพอแล้วนะบ่น้องเนาะคือเป็นตาตอดปวดแท้ปะนะ
เออ จ้า เออ บ่ละพ่อ
เคยไปอยู่น้ำเมื่ออันเพชรชุมแพบ่
อันเพชรสมเพชรใส่เนาะ
คุณเจ้าคอมพิวเตอร์
น้องไม้ไอ้
มันไม่ยุ่งแค่
โอ้ไป
น้องไม้เมืองชุมแพ
จ้าไปเบิดละพ่อ
อายุหลายปานใดสามสิบ
สามสิบกว่า
กลัวไปจักปี
กว่าไปห้าปี
สามสิบห้า
สามห้าสามหก
โอ้
อีกสองปีมันถึงเลข
โอ้
เออ
ย
สามห้าเจ็ดเจ็ดห้า
มักตนานี่แหละเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยม
เป็นเรียมดีป่ะพ่อ
เออ
เนาะ
คือกันมาหน้าเจ้าก็เป็นเหลี่ยมกันล่ะพ่อ
เล่นน้ำไปละลูก บ่ได้บ่บ่เป็นเหลี่ยมได้มันสวยลงมาสิได้นี่
โอ้ของเจ้ามันสวยลงเนาะ
อันมีกล้วยสีชมพูเขาจับได้เลย
จับ
ไหน
นั่นดิ
อันนี้เสียกุศลนี่เสียดาวกุศลนี่เว้นไอ้กูนี่
ว่ามันเสียได้นี่
จับได้เลย
เห็นได้นี่เห็น
เสีย เสีย
เห็นก็เป็นเห็นธรรมดาเห็นอม
เสียก็
เออ
ก็ออกเสียก็ออก
เป็นว่า เป็นว่าเด็กกันหน่อยเพราะว่าคนรอใส่มากกันมันว่าหอนมือติดตรงรวยรถ
เมื่อเช้าแซ่ผ่าสลวงเขาเอิ้นพะไยพะนะ
อ่า
ซ้อมหมอลำแล้วก็เลยว่าไปตากผ้าก็เด้อสูว่าซั่นดอกก็เลยเปลี่ยนสุดนี่ล่ะมา
เออ
ผมไม่ได้เป็นสาวพวงสอง
เป็นสาวซ้ำ ย่างกับคอง
อืม
เอาเอาบ้านเฮาหาบ่อง
มามามาถอดมา
หาหมอง
เอา
หาหม่องแฝงหาหม่องแฝงให้นั่งนี่
ผมต้อง
มือแรงยังไปได้หกยังหกโมงแรงยังยังไปกันได้
ว่าคนอาจารย์มีเวลาอยู่หรอครับว่าซั่น
เออ
บ้านสิไปนี่
จะได้สิทิ้งก็ได้เฮาไม่ให้เด้แต่ไปซื้อเฮาก็ไปเนาะแม่นบ่
หาบนสวม
ไปรถผู้ใดบ่
เออไปมวนสิ
ไปรถผู้ใด
เอาตัวจะไปรถบัสเด้
สุนี่ไปรถบัส
เออเขาขึ้นรถบัสหมดแล้วคันนึง
ให้เขาไปสุดท้ายแม่ไปรถผู้ใดรถไปรถมัน
กะสิบ่รถเจ้าติ
เอาค่าน้ำมันนะ
เออเออเริ่มมาเสียงจะวางทีละยาย
เพิ่นมือ มึง โอ้สนิเห็นหน้าเนี่ยต่อกล้องนี่เออ เออนี่
จะให้ว่าให้ต้นต้นกล่องนี่นะจะให้ไม่ให้
บ่
คันอยู่
บ่ได้จกมา
จบมาเลย
ตัวตัวตัวบ่กล้านะ
บ่ได้ บ่กล้าบ่กล้าอาศัยว่าต่อคนสาธารณประชาชี
มีหมู่หลายนะ
เออเออมีหมู่หลาย
เพราะ
อ้าว ก็ต้อง
อืม
เพราะบางไอ
เข้ากระใจเกียงเขาดอกมาย่ายเนาะ
เออ
อืม
เอาพอเงี้ยเงี้ย
พอพอดีบ่ได้ติดเงินมา
มาอีกแล้ว
เออโอ
เออบัดออกไปก็ได้ดอก
้ คุณน่ะโอ
แต่ว่าเราปาก้ใช้กล่องก่อนว่าสิให้
โอ้
แยกวางไปก่อน
ลูกขอเงินพอขอจะต้นหาแขกจังได๋
แมน
อืม
กันอยู่บ้านนี่
อืมคนซุปเปอร์เน่งมายกหางให้เนี่ย
ธรรมดาบ่กล้าขอของได้แก่รถนี่
ซุปเปอร์เน่งมายกหางให้เลยป่ะ อื
เอาก็คอยศึกษาไปคอยจับทาง
ม
มีพยานหลักฐานพร้อมเลยนะ
เด้บ่
อืม เอาตลกสิโซกันเป็นแบบไหนวันนี้ก็เอานางมาส่งแล้วแล้วแต่มุเจ้าสีขั้นสีแกงสีขัวสีอ้อม
พวกนี้ตีกรอบตีโค้งไปแล้ว
เตรียมโตเด้อ
เอออันนี้ปล่อยให้มุเจ้ายาวกันก่อนจังสิมาตรวจสอบ
มันยังให้สมกันใส่เขาหลายๆทีบ่ขั้นเลยบ่
อืมขั้นเนียงเอา
เอา
ขันใส่เกียรติจะไม่ได้ออกมาเนาะ
อืม โอ้ยแมงข้องกบานี่ซุ่มน้ำบ่อาบเนาะ
ใส่แก่หลายเป็นประแดกหน่อยนี่
ยัง
มันเนี่ย
อาบโพดหนูอาบ
สมกับเพชรบึงกุยอีหลีฉายานี่บ่ได้มาเพอโชคช่วยอีหลีเพชรบึงกุยเนี่ย
ความสามารถล้วน
แม่น
บอสก้อนจิคุย
กินล้วนๆอยู่ไกลบ่ได้เลย
ก้อนก้อนก้อนจิคุยไม่หยังก้อนเอา ก้อนจิคุยไม่หยังก้อน
ฮะ
ก้อนจิคุยไม่หยังก้อน
กับข้าวแล้วทั้งข้าวทั้ง
สม
ส้มแล้ว อืม เอามาคุยกันอยู่นี่ก็ดีด้วยนะ
เอามาเอามามาเลยเอาปากก็ปากแล้วกันมาๆ
ไม่สิเมื่อยทีนี้ก็ได้ เอาไหนล่ะข้อมือไหนข้อม
โอ้เอาอยู่หันจะติบังไปทางไหนก็ ปีนี้บ้าวคมก็สิเขามาร่วมทีมงานเฮา เบิ่งคอยกันให้มันแน่นเขา มันสิแน่นให้สิเป็นจังได
มาจะได้มาตลอดบ่ล่ะมาจะได้
ก็ถามกันแล้วว่าสิมาตลอด
เออ
คันบ่มาตลอดมันไล่ตื้มเด้อเลยวางจังซี่ซั่นนี่
นี่แหล้วมาแน่บ่มาแน่มันบ่แม่นเด้
เพิ่นว่าจังซี่ล่ะเพิ่นบอกก็จะปวงไอ้ๆคันไป
ต้องมาอีหลีเด้
ท่านข่อยว่ามาตลอดเอาเอาไม้ไปหมิ่นหำหัวโลดเพิ่นนะ
ไปตั้ง พ่อแฟนคลับเห็นบ่เห็นแล้วบ่มาก็ถามหากันเด้ออันนั้นอันนี้มาลงหัวหน้าอีกเด้บ่นี่
มาอีกแล้ว
เออ
ว่า
ทั่วมาลงอีกบ่นี่ตั้งอีหยังวะ
ชั่วกันที่แรกที่แรกพอท่านได้ลงหัวหน้าดอก
ลงใครเดียวกันก่อน ลง
ลงมือหนูมือหนูเลยบอกไปลงหัวหน้า
แล้วยายมองสิ
ก็เลยไง
ก็ถามมาหลายๆมอบคำถามนี่ทีมให้บอสเรื่องมาสะดอก
ของหมู่เจ้าที่มอบมา <laughs> บู
หลายๆคนที่ถามมาไม่ได้ถิ่มไปให้บอสเลยจักใช้ตอบยังไงเนาะ
เออ
อืม
จักสิตอบจังได๋คือกันล่ะข่อยก็ได้ก็ว่าไปตาม
ไม่ได้ตอบคำถามเลย
บางเสียนี่ล่ะบางครั้งเฮาบ่สามารถบ่สู้แฟนคลับได้แม่อาจารย์สุขุมแม่นบ่
ตอบบ่ได้เลยแล้ว
เอาก็ผู้เจ้าตอบแล้วบ่แม่นบ่
ตอบแล้วตอบ
เออตอบแล้วตอบแล้วย้ายไปตอบอีกเถอะ
ว่าหัวจ้างให้เพิ่นเออจะให้ตอบดูเลยต่ออายเพิ่น
เออผู้นั้นมาผู้นี้มามาผู้นี้อันนี้อันนั้นโอ้ยจักสิว่าไดเนาะมันก็มีกฎมีระเบียบ
บางเทีมันเป็นเหตุผลของเพิ่น
เออฉันไปเว้าก็สิไปว่าขายลูกน้องกันอีกละ
เบิ้งเบิ้งบีล่ำจะบาทก่อนเบิ้งเบิ้งนั่งบีล่ำจะบาทมันสิเมียเมียถามมาเมียมันสิเบิ้งนั่งบีล่ำก่อนสิเด้อ แก้วน้ำมาแล้วแก้วน้ำมาจบไหม
เดี๋ยวนั่นเราบ่ได้ส่งคงมา
เอาล่ำล่ำล่ำให้เพิ่นฟังจักบาทดู
ตรวจรับให้กันฟังนี่ล่ะ
ฮะ
เอาขวานเมื่อวานเอาขวานเมื่อวานน่ะ
เอาล่ำช่วงออกอ่ะวันที่เขาออกมาล่ำตอน
เออแต่นาก็ยังหัวแล้วนะ
ขนาดก็ยังวัดเออ
เอาขวานมีมันยังก่อน
มีแต่ผู้แปลกๆนะมีผู้หน้าแปลกไหม
ที่ว่าพ่อว่าพ่อเป็นคนแต่งให้ตองแหมก่อนหยังตอนมันล่ำเมื่อวาน
สิอยู่น้ำมูบ่หรือน้ำมูบ่
มีมันตาเต
เย็นน้ำมูจ้า
เอายืนยันชัดเจน อ่า
มึงว่าหยังก่อนก่อนตัวเอาก่อนนี่แทนได้บ่
เดี๋ยวนี้ตีห้า
เออเอาว่าว่าก่อนนี่แหละเอา
เดี๋ยวนี้เลยตีห้าเป็นเวลาใกล้สว่างฟ้าพวมสางสองผลจวนเมื่อไม่มา คนกะอิดออนลาตั้งท่าสีเมื่อนอนกินฮอดหมอนพื้นแพ้ ผ้าห่มนวมความตุ่ม ลังบรรพากันห่มซุ้มกันที่เล่าต่อ บ้างกะขอสั่งเสยบ่เงยหน้าว่าแต่เดิน ฉันบ่ขอว่าเยินเดินอวยหานิทานกล่าวมาทั้งตัวฉัน แม่มันลิกาน้อย เป็นคนพลอยหนี่บานน้ำสำลานพาพ่อแม่
แน่นอนบ่พ่อ
นี่นะก่อนยายแหลมนั่น
ชีวิตฉันนับมือแย่
บ่
แต่งให้อีตอง
สีแลหน้าเบิงผู้ใด
ขายลอตเตอรี่
เอาชีวิตมาชดใช้ ในระหว่างเมืองกรุงไกลป้าลุงอ้าวอา หากมา ทางพี่
ท่านมัน
หลักนี่มาแต่เขานั้นนะลูกของฉันเจริญใหญ่หาความสุขบ่ได้ บางวันให้กล่อมน้ำตา เสียคืนไปกับบอกลาได้ตั้งทาอยู่ไล่หน บัดนี้ถึงตาจนพองเงินบ่มีใส่ ถึงพ้องเป็นเจ็บไข่น้องในกามโลกโชคกับบ่เข้าคางทางบาดผัดอยู่ไกล เมื่อนี้ฉันคิดไว้ ว่าสิตาวขึ้นกลา หากแต่ไก่ไล่ลักหากเฮือนแลมบาน ทรมานไหลหล่นมันลิกายืนวนน้ำตาย้อยไหลยาว มันลิกามายืนเศร้า จนเป็นลมลมใส่พื้น สีโง่ขึ้นแม่นบ่ไหว นี่นา
ห้ามล่ำไทยเด้อ
เออ
ห้ามล่ำไทย
มีคำไทยบ่พอ
คือล่ำเนี่ยมันเป็นคำเล่าไม่ต้องกลับ
นี่
บ่ค่อยชดใช้
กลับเป็นกลับ
ถ้าว่าชดใช้ตัดออกเอาเป็นสดใสนะเป็นคำเล่า
เป็นไส้เป็นเล่าเฮา
เออ
เป็นคำเล่าเบิด
สด
เออสดใสบ่มาชดใช้
เออ
เอาช่อช้าง
นี่
มันฟังมันฟังยาก
ออกเอาช่อโซ่ใส่
เอาเป็นคำไทยคำเล่า
อืม
มันบ่ใส่มันบ่ใส่ใส่
เอาคุยกันปรึกษากัน
บ่หวังสิสดใสนี่ประมาณนี้
สิไปเตรียมงานอยู่ทั้งพุ่นแล้วพอสิไปจัด
โอเคครับ
blocking เนี่ยต่างๆพุ่นเดี๋ยวเขาก็จังว่ากันมื้อแลงก็จังพอกัน เปิดตัวนั่งยังก็ซื้อซื้อยังก่อ
ตัว
ซื้ออะไร
ตองอูค่ะ
ซื้อว่าจังไดก่อ
ตองอูลีหอม
ฮะ
ตองอูลีหอม
โอ้
แต่ว่าหนาแล้วก็เป็นอันจืดๆนึกว่าจืด
ไม่อย่างเนาะ
นานาเขามันเดีย
ต้องอูยังกว่าล่ะ
ตองอูลีหอม
ดีหอม